Saifon คนสอนเย็บผ้าสวัสดีค่ะมาค่ะคลิปนี้เราจะมาเย็บ จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้เราจะมาทำแขน อันนี้ผ้าช่างก็กะไว้แล้ว ทีนี้เราจะมาหาตำแหน่งที่เราจะเย็บเกล็ดแรก เผื่อจะเข็บทางฝั่งที่ช่างยืนเอาไว้ประมาณ3 เซน แล้วก็ขีดตรง กลางหัวแขน ตรงนั้นจะเป็นล็อกที่เราจะเย็บเกล็ดแรก เราจะเริ่มนาวจากล็อกสีครีม เราจะจับล็อกสีให้ตรงกันแล้วเราก็จะเนา ช่วงตีเกล็ดแขนเสื้อจะ ไม่เยอะเท่าตีเกล็ดตรงตัวเสื้อ เพราะว่าแขนเสื้อจะตีแค่4เกล็ด ตัวเสื้อจะตี7เกล็ด ทีนี้เราก็จะเนายาวจนสุดทั้งหมด4เกล็ด พอเราเนาได้แบบนี้แล้วต่อไปเราจะไปรีด พอเรารีดเสร็จแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะมาเย็บกดเกล็ด ในลักษณะเราจะจับในลักษณะแบบนี้ ข้าม2ล็อก ให้ริมเกล็ดของสีครีมไปชนกับล็อก สีน้ำตาล แล้วเราจะเย็บให้ชิดล็อกสีน้ำตาล เราจะเดินกดในลักษณะแบบนี้ยาวสุดผ้าเลย เราจะเย็บทั้งหมดแบบนี้4เกล็ด พอเราเย็บเสร็จแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีด มันมีทั้งหมด4เกรด 1 2 3 4 เดี๋ยวเราจะไปรีดที่เรียบร้อยแล้วจะไปวางแขนกัน พอเราวางแขน อันนี้ ผ้าจะเป็นผ้าชิ้นเดียวเพราะว่าแขนอีกข้างหนึ่งช่างทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว เราจะวางกลางหัวแขนกับกลางปลายแขนให้อยู่ระหว่างกลาง ของ ทั้ง4เกล็ด จากนั้นก็ลงมือตัด เสร็จแล้วเราก็จะกลิ้ง แขนออกมาทั้งหมด ต่อไปเราจะมาเดินรูดปลายแขน เรารูดเราจะเดิน ได้3เส้น หัวแขนเราก็จะรูดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินรูดหัวแขนปล่อยได้ห่าง แล้วเดิน3เส้น เส้นแรกจะเดินเส้นจริง แล้วเส้นที่2กับเส้นที่3ก็จะเดินห่างจากเส้นแรกประมาณ1ตีนผี พอเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาเริ่มต้นรูดปลายแขนกันก่อน ช่างจะแยกได้บนกับด้ายล่างออกจากกัน แล้วใช้ด้ายเส้นล่างเป็นตัวดึงรูด แล้วเราก็จะมาเริ่มต้นรูดระบายกัน เราจะรูด แขนจะกว้าง 8 นิ้ว เราจะรูดให้ได้ 8 นิ้วกว่านิดนึง จากนั้นเราก็จะเกลี่ยรูดระบายของเราให้เท่าๆกันให้ออกมาสวยๆ พอเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปเดิน เย็บกดรูดระบายของเราไว้ พอเราเดินเย็บกดเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปรีดตรง ที่เรารูดให้ เอาเตารีดทับๆนิดนึง ต่อไปเราจะมาเข้าท้องแขนกันจะใช้ถูกประกบถูก แล้วก็เดินเย็บ กัดเข็มหมุดเสร็จแล้วก็เดินเย็บ ทีนี้ช่วงปลายแขนเราจะผ่าประมาณ ตั้งแต่5 เซนถึง7 เซนแต่ช่างน่าจะผ่าประมาณ7 เซน อันที่จริงเราจะเย็บเป็นเส้นเดียวกันแต่นี้ช่างลืมช่างเลยต้องมาย้ำทีหลัง ต่อไปเราก็จะไปเจียน ตะเข็บทิ้งเสร็จแล้วก็เราก็จะไปโพ้ง พอเราโพ้งเสร็จแล้วก็จะรีดแปะตะเข็บ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเข้าขอบแขนกัน ขอบแขนของช่างจะอัดผ้ากาวยืดจะบางๆไม่หนา พอเรารีดอัดผ้ากาวยืดเสร็จแล้วเราก็รีดสันทบผ้า ขอบแขนก็ใหญ่ๆประมาณ1นิ้ว ก็จะได้ ลายล็อกผ้า3ล็อกพอดี ก็เลยช่างก็เลยไม่ต้องกลิ้งเส้นกลิ้งก็เลยใช้ลายล็อกผ้าเป็นเกณฑ์ ขอบแขนก็ จะยื่นด้านหน้าหน้ายื่นหลังเกี่ยว ด้านหน้าจะยื่นประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนส่วนด้านหลัง คือแขนหลังไม่ต้องยื่น พอเรา กัดขอบแขน กับปลายแขนเสื้อเสร็จแล้วต่อไปก็ เราก็จะลงมือเย็บ พอเราเจียนตะเข็บเสร็จแล้วตรงนี้ตรงขอบแขนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปรีดนิดนึง พอเรารีดเสร็จแล้วต่อไปเราจะมา เย็บตัดขอบแขนกัน พอเราเย็บตัดขอบแขนเสร็จแล้วเราก็จะเจียนตะเข็บทิ้ง เสร็จแล้วเราก็จะกลับมุมออกมา ใช้เข็ม งัดมุมออกมานิดนึง เพื่อให้ได้มุมแหลมๆ พอเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะพับเก็บตรงนี้เข้าไปนิดนึง ตรงขอบแขนด้านในตรงนี้พับเข้าไปแล้วก็เข็มหมุดกัดไว้ พอเสร็จแล้วเราก็จะเนา พอเราเนาเสร็จแล้วเราก็จะลงมือเย็บปลายแขนไม่ใช่เราจะลงมือเย็บขอบแขน พอเราเดินขอบแขนเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะจับเกยกัน ขอบแขนด้านหลังก็จะ แซกรังดุมเม็ดหนึ่ง และไอ้ที่ขอบยื่นด้านหน้าขอบยื่นมาก็จะเป็น ที่ รองเป็นลิ้นยื่นออกมาเพื่อที่เราจะติดกระดุมเม็ดหนึ่ง เสร็จแล้วทีนี้เราจะมารูดหัวแขนกัน เราก็จะรูดหัวแขนเกลี่ยๆให้เท่ากัน พอเรารูดเสร็จแล้ว รูดระบายจะวัดรวมทั้งหมดจะได้8เซนถ้าก็จะแบ่งจากกลางหัวแขน ไปฝั่งด้านหน้า4เซนแล้วก็ฝั่งด้านหลัง4เซน พอเสร็จแล้วรวมกันก็จะได้8เซน พอเรารูดเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้สำหรับหัวแขน ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วแขนเสร็จแล้วแบบนี้ แล้วเราจะไปเข้าวงแขนกัน พอเราเข้าวงแขนเราก็จะจับ ล็อกท้องแขนล็อกท้องแขนให้ตรงกันตะเข็บตรงท้องแขนตัวนี้เราจะไม่ใส่ไงหลัง แล้วก็ล็อกหัวแขนให้ตรงกันจากนั้นเราก็ กัดเข็มหมุดโดยรอบเสร็จแล้วเราก็จะลงมือเย็บ พอเราเข้าวงแขนเสร็จแล้ว แล้วก็ดูนิดนึง ดูความกลับออกมาดูความเรียบร้อยนิดนึง พอเสร็จแล้วเราก็จะเจียนตะเข็บทิ้ง พอเราเจียนตะเข็บทิ้งเสร็จแล้วเราก็จะไปโพ้ง พอโพ้งแล้วเราก็จะไปรีดวงแขนให้เรียบร้อย
พอเรารีดแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหนุนปีก อันนี้คือฟองน้ำที่เราจะทำ หนุนปีกตรงไหล่ กว้างจากนี้มานี่3 เซนครึ่ง แล้วกว้างจากนี้มานี่12 เซน แล้วกว้างนี้มาจากไหน คือมาจากตรงที่เราลอยรูดตรงนี้ ตรงนี้ เรารูดตรงนี้มาถึงตรงนี้ รวมกันแล้วเป็น8 เซน เวลาเราตัดฟองน้ำเพื่อที่จะหนุนปีก เราก็ต้องเผื่อออกมาอีก2ข้างละ2 เซน อันนี้2 เซน ฝั่งนี้2 เซน ก็จะรวมเป็น12 เซน
พอเราทำ ฟองน้ำที่จะหนุนปีก เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะหาครึ่งกลาง ครึ่งหนึ่งก็6 เซน พอเราหาครึ่งกลางได้เสร็จแล้วเราก็จะไป ติดกับตัววงแขน เอาครึ่งกลางที่เราหาได้ จับให้ตรงกับ ตรงตะเข็บไหล่ตรงนี้ เอา2จุดนี้จับให้ตรงกัน จากนั้นเราก็จะวางฟองน้ำให้ชิด กับเส้น ให้ชิดพอดีกับเส้นที่เราเดินเย็บเข้าวงแขน จากนั้นเราก็ ลงมือ เดินกด เย็บฟองน้ำติดเข้ากับ วงแขนเสื้อ
พอเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นประมาณนี้ ก็จะพักเข้าไปด้านในนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ไม่เห็น ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ พักไปแบบนี้ นี่ก็จะมาหนุน แล้วหัวไหล่ก็จะ หัวแขนก็จะเป็นแบบนี้ ก็เสร็จ เข้าวงแขน เดี๋ยวเราไปขึ้นหุ่นดูกัน
เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีเย็บแขนเสื้อเข้าวงแขน ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชมคลิป ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ